พี่น้องเอ้ย ตกมา 2005 โลกาฟ้าใหม่ ทันสมัยกว่าแต่กี้ที่ยังน้อยอ่อนวัย คราวก่อนนั้นบ่มีดอกมือถือ มีแต่เขียนจดหมายต่างกันเอาเหลือหาย ความบันเทิงหาได้ตามมีตามเกิด บ่คือคุมื้อนี้หาได้อยู่ฝ่ามือ เด็กน้อยหาแนวเล่นกลางเว็นก็มีหมู่ เกือกขี้ดินขี้หญ้ามุมเมาจั่งอวยเมือ ผืนแพรผ้าบางคนฮอดบ่นุ่ง ย่างปะหำอ่อนต้อนจนหมาน้อยไล่เลีย เอื้อยเลี้ยงน้องอุ้มเกียเฟียแอว แซวแซวเสียงแอวกินนมจู หาแนวเล่นกลางเว็นพอมืดค่ำ โอนศาลาดึกเปียงด่าง ยามนั่นแม่นตีเตย ขายเฮือนน้อยพากันทำท่า ตามประสาคิดได้เห็นเฒ่าพ่อแม่โต ตารางเฮือนเฮาพากันเล่น หม่องนำคอกควายซานเล้าแหน แป้นจีแม่ใหญ่เฒ่า ลานฝัดเข้าบ่อนโคกมอง เจ้าเป็นเมียข้อยสิเป็นพ่อบ้าน สำเนียงจ๋าอ่อมอ่อม ไผเป็นหยังกะได้ คือแล้วว่าแม่นจริง บักแหล่คนอ้วนๆ ให้เป็นควายให้หมู่ขี่ซะเด้อ ส่วนบักมีให้เป็นหมาขี้เฮื้อน คานเล่นให้หมู่ตี เป็นไทครัวพอได้ สามครัวพอได้ม่วน เฮือนพ่อลุง เฮือนแม่ป้า เฮือนใกล้นั่นแม่นอา จัดเฮือนน้อย มีกะโป๋หมากพร้าวเก่า ลังกะโหลกขวดเปล่า ใบตองขาดบ่ได้ แนวเล่นส่ำมี อีกเฮือนไปทางพุ้น แป๋แป๋กระสอบนุ่น แพอีโป้พาดไว้ต่างแป้นวางเปิง ขุดหลุมน้อย จัดเป็นครัวตารางจี กะบ่ไกลบ่ไกลพอได้เอิ้นใส่กัน น้อยหนึ่งน้องมันไห้ แจมเบปวดท้องถ่าย ผู้เป็นแม่หักไม้แก้ง เอาเท้าให้ฟังไป ลูกได้ไม้แก้งขี่ไวๆ ไปทางป่า บังกอคาป่ากล้วยหมาน้อยบัดแล่นนำ บ่พอคาวเสียงฮ้องแจมเบเอิ้นใส่แม่ บักด่างมันกินขี้ข่อยเบิดแล้วอีแม่เอ้ย แม่ก็ฮ้องแจมด่าสิแพงหยัง ให้ฟ้าวสุดไวๆ บักด่างมันสิเลียก้นเอาแล้ว บ่ดนนานมีคนให้ขอทานพายกะตา ขอข้าวสารพอได้มาพนมมือเจาะก่อ กะหาให้เฮ็ดทาน ม้าก้านกล้วย ขาโตพาแล่น บักแอนทำท่าเท่เป็นนายฮ้อยแวะยาม หมากกิ้งล้อกายทางขี้ดินไง เสียงเคียงยนต์ปืนปืน เอาปากเจ้าเฮ็ดเอา หน่อยหนึ่งว่าลูกไห้กะไวไวเอามาอุ้มหอน หน่อยหนึ่งว่าลูกไห้กะไวเอามาอุ้มหอน อีเหียนทำท่าออย อีเหียนทำท่าได้ ออยลูกว่ามันจริง เล่นจนลืมพาข้าวเมือเฮือนจนแม่ด่า ตามประสาก่อนจี้อีสานเข้าถิ่นเดิม ตกลงมาบ่มีแล้วไฟฟ้า จุดตะเกียงน้ำมันก๊าซ บางเฮือนจูดกระบองส่องไต้ พอเห็นหน้าก่อนนอน ยามเดือนหงายนอนซานแป้น ฟังนิทานผู้เฒ่าเล่า เสียงเมียงเป็นเรื่องเข้า เณรน้อยนั่นต่อกัน เรื่องกำพร้าผีน้อย ท้าวกำกาดำ เว้าบ่จบจักคืน ผู้ฟังหลับแล้ว ดนๆ ฟังนิทานก้อม แซวๆ หัวสนั่น นี่ละคนตะกี้ ฟังแล้วให้หินตอง เด้อพี่น้องเอ๋ย